โยนหัวด้วย เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับ
วันนี้นะครับผมจะมาสอนคลิปวิดีโอนะครับผมนะฮะที่ถอดหัวแล้วก็โยนหัวนะครับผมโอเค เข้า CapCut นะครับผม กดบวกเลยนะครับ กดบวกเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็เลือกคลิปที่เราถ่ายมานะครับ คลิปที่ผมถ่ายมาคือคลิปนี้ ผมก็เพิ่มไป นะครับผมเพิ่มไปเสร็จปุ๊บนะครับผมก็ เพิ่มเสียงก่อน ก็ แยกออกนะฮะผมเอาคลิปตัวนี้เลยนะครับ เสียงนี้เลยเสียงนี้มาปุ๊บนะฮะแล้วก็ อันนี้มันไม่ตรงนะครับ แล้วก็ปุ๊บนะครับ ก็กดตรงเสียงก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ผม ชูนิ้วกลางนะครับ what the fuck เนี่ยนะครับ ปุ๊บถึงเพิ่มคลิปวิดีโอมาครับเพิ่มคลิปวิดีโอมาอันหนึ่ง นะครับผมก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมหมุนตัวนะฮะ ผมนี่นะฮะ ผมก็ปุ๊บกดอันนี้มานะครับ ภาพซ้อนนะครับ ภาพซ้อนมา นี่ผมก็ได้อันนี้มาแล้วนะฮะภาพซ้อนมา แล้วผมก็ทำการนะครับ mark นะครับ การ mark นะครับ mark เลย mark เป็นวงกลมเอาแค่ส่วนหัวนะครับนิดนึงอ่ะเอาปากมานิดนึง ฟึบก็หมุนอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บหมุนมานิดนึงเสร็จปุ๊บนะครับผมก็เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะผมก็แยกครับนะฮะถึงการแยกแล้วนะครับ แยกอันนี้นะฮะผมก็เอา mark ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ปุ๊บก็จะเป็นหน้าคนอย่างนี้นะฮะ ผมก็เลื่อนนะฮะเลื่อนตรงนี้ปุ๊บนะฮะ ผมก็เลื่อนไอ้ตัวนี้นะที่ผมตัดหัวมานะครับ มาอย่างนี้เลย นะครับ มาใกล้ๆกันเลยนะครับ ฟังเสียงก่อนนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย ฟึบเอานี้ ก็เอานี้ ก็เอานี้ให้ตรงครับเอาให้ตรง เสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็ทำคีย์ลัดนะฮะ keyframe นะครับ keyframe แล้วก็กดบวกตรงนี้นะเห็นที่รูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมหน้าจั่วไหมฮะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้นะครับก็เลื่อนมาอย่างนี้ เสร็จปุ๊บผมก็เลื่อนมาอย่างนี้ เอาให้ตรงเอาให้ตรงมือนะเห็นมือไหมฮะฟึบมือนะครับผมก็มาอย่างนี้ ผมก็ย่อลงครับย่อเล็กลงนะฮะปึ๊บ ย่อเล็กลงปึ๊บฟึบมาปึ๊บอันนี้ไม่ตรงนะไม่ตรง ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ เสร็จปุ๊บนะผมก็มาอย่างนี้ ตรงนี้ผมก็ขยายเลยนะฮะ ขยายเลยขยายมาอย่างนี้ ขยายมาอย่างนี้นะครับผมขยายมาอย่างนี้ผมก็เอางี้ นิดนึงนะฮะ นิดนึงนะฮะลดมานิดนึง มันก็ได้คลิป ตามข้างบนนี่เลยนะครับผมใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ
This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like, hello, motherfucker.